สวัสดีค่ะ RoomBaaa ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พบกับ Haikyuu ซีซั่น4 EP ที่ 23 ค่ะ
ไม่ จะไม่ยกแล้ว
ก็แล้วแต่
23 ค่ะ <laughs>
ก็แล้วแต่
ก็แล้วแต่
วันนี้น่าจะเป็นอาทิตย์สุดท้ายที่เราจะได้อัด Haikyuu แล้ว เพราะว่าวันนี้เราจะดูวันตอนที่ 23 24 และ 25 จบซีซั่นไปเลย
เราจะดู 3 ตอนเลยเหรอ
ใช่แล้ว
Oh my god
แต่จบแบบค้างคาหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ เพราะว่ามันจบซีซั่นแต่เราก็ไม่รู้ว่าจะจบแมตช์หรือเปล่า ถ้ามันค้างแบบที่ไม่จบแมตช์เนี่ยคือค้างยาวแน่ๆแบบยาวมาก
ยังไม่รู้ว่าจบท่าไหนด้วย
แต่เดาว่าน่าจะจบนะ เพราะว่าการแข่งขันก็น่าจะมีน่าจริง ๆ การแข่งขันมันควรจะมีมากกว่านี้อยู่แล้ว น้องๆก็ยังไม่ได้แข่งกันเด็กเนโกมะเลยถูกปะ
อืม
เออ เพราะฉะนั้นก็มาเราลุ้นกันดีกว่าว่าซีซั่น5จะมาเมื่อไหร่แล้วเราจะพอซีซั่น5เรายังจำเนื้อเรื่องได้หรือเปล่า
โบ
พอถึงตอนนั้นคือแบบไม่ใช่ว่าพี่เอกก็คือจำแบบกู้พี่น้องมิยะไม่ได้แล้วจำคุณอาซาฮีไม่ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ย
ใดๆอยู่ในใจตลอดจ้า
โอ้โห เอาง่ายๆแค่เปลี่ยนซีซั่นพี่เอกก็เปลี่ยนผู้ชายแล้วอะ
ไม่เปลี่ยน พี่ขอเพิ่ม อย่าใช้คำว่าเปลี่ยนค่ะพี่ไม่เปลี่ยนพี่ขอเพิ่ม
นั่นแหละโอเค มาเท้าความไปใน EP ที่แล้วนิดนึง เอาจริงๆนี่ก็คือจำได้แค่ว่ากำลังแข่งในเซตสุดท้ายเนาะแล้วก็ตามอยู่2แต้มใช่ปะ แล้วแบบตอนนี้รู้สึกว่าทางทีมคาราซึโนะกำลังแบบเสียจังหวะ กำลังเสียจังหวะมากๆ แล้วก็ ทีมนู้นเขาก็ได้ตัวกัปตันเข้ามาช่วยคุมสถานการณ์เนาะ คือตอนนี้ก็คือเราต้องมารอลุ้นว่า คาราซึโนะจะแก้เกมกลับมายังไงในตอนท้ายที่มีฮินาตะเป็นคนจุดไฟให้เพื่อนๆ ก็คือตอนแรกทุกคนห่อเหี่ยวแล้วนะ เพราะเหมือนกับว่าลูกที่อุตส่าห์แบบเก็บกันมาแทบตายสุดท้ายก็ฝั่งนู้นก็ได้แต้มอยู่ดี แต่ว่าในตอนท้ายฮินาตะดันสนุก ดันแบบรู้สึกว่าเฮ้ยลูกสุดท้ายที่เขารับได้อะลูกที่เขารับได้มันจุดไฟให้เขาอยากจะรับลูกถัดไป เขาเป็นคนหิวเพื่อนๆเลยหิวตาม มารอดูกันว่า EP นี้ทุกคนจะได้กินจนอิ่มหนำสำราญหรือไม่นะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไป reaction กันเลยจ้า ไปดู
ไปดู
เนี่ย 17-18 อ๋อจำได้ห่างกัน 2ลูก
ทีมอินาริซากิเปลี่ยนตัวกัปตันคิตะชินสุเกะลงมาเล่นแล้วครับ อาจจะมาเสริมเกมรับก็เป็นได้
นั่นสิครับ พอเขาลงมาทั้งเกมรับและสภาพจิตใจของทีมก็ดูนิ่งขึ้นอย่างเห็นได้ชัดครับสำหรับอินาริสกิ
จะให้พูดเองมันก็กระไรอยู่ ในตอนนี้ถ้าส่งผมลงไปเล่น มันไม่ทำให้เราเน้นรับมากขึ้นหรอครับ
อะมันเป็นแผนรุกครั้งใหญ่ของฉันเลยนะ วันนี้ผู้มิยะก็เล่นกันได้คมมากด้วย ถ้าจะส่งคิตะลงไปก็หมายความว่าห้ามเหยียบเบรกกันยังไงล่ะ
<laughs> พูดตามตรง ฉันไม่ชอบคำพูดนี้เลย เพราะเส้นทางไม่ได้มีแค่ข้างหน้าอย่างเดียว การท้าทายมันไม่เหมือนกับการบุ่มบ้าม พวกคนแบบนั้นนะไม่เข้าใจกันหรอก แต่ว่า พอได้เห็นพวกเขาแล้ว มันกลับทำให้หัวใจเต้นรัว ฉันนะ ถึงจะไม่ใช่ผู้เล่นที่เปลี่ยนกระแสเกมได้ แต่ฉันคิดว่าฉันต้องคอยจับตาดูแผ่นหลัง ของพวกนั้นที่วิ่งรุดนำหน้าไป
แต่ตอนนี้เราน่าจะทำได้สิ
บางที นายเองก็อาจจะเป็นเหมือนกัน
นายเองก็อาจจะเป็นได้นะฮีโร่อะ
เดี๋ยว
คนละเรื่อง
โอเค
อีกรอบอีกรอบ
โอ้
นายเริ่มหมดแรงแล้ว
เหนื่อยแล้วอะหอบเลยอะ
นั่นสิครับ
ไม่เล่นด้วยว่ะ
ลูกกำลังมา
ฟรีบอล
โอเค
การรุกแบบประสาน
อุ้ยวูดวูดวูด
ตกไม่โดน
มันโดดไม่ถึงแล้วไง มันเหนื่อยมากแล้วอ่ะ
เล่นบอลเร็วพลาดครับ น่าจะเจ็บหน้าดูนะครับคาราสุโนะ
3 แต้มแล้วอ่ะ
บ้าเอ้ยสูงไปงั้นเหรอ ขอโทษที
ไม่ต้องมาขอโทษฉันหรอก ฉันกระโดดสูงไม่พอเอง
เพราะ
เหนื่อย
ต้องคอยกระโดดเพื่อที่จะรุกอยู่เสมอ และต้องคอยกะระยะวิ่งเพื่อออกตัวทุกครั้ง ฮินาตะทำแบบนี้ตลอดเลยเหรอ หรืออาจจะทำมากกว่านั้นอีก
เพราะว่าน้องต้องกระโดดแบบสุดๆอ่ะ
ฉันเป็นฝ่ายที่ผิด ฉันเล่นพลาดเอง
มาสุดยอดตรงที่ไม่เห็นว่านายจะขอโทษเลยนี่แหละ
แล้วนายคิดว่าไหวไหม
แน่นอนอยู่แล้ว
ทำแต้มลูกหน้ากันเถอะ
เมื่อตะกี้นะฉันคิดว่ามันเป็นลูกที่ตามไปรับได้นะ
ต้องทำแต้มให้ได้
คนเสิร์ฟของคาราสุโนะอาซึมาเนะอาซาฮีทางนี้เองก็เป็นมือเสิร์ฟตัวเก่งเหมือนกันครับแต่โอกาสในการทำแต้มวันนี้ยังคงประมาณ 50-50 ยังมีความไม่มั่นคงอยู่ครับ
อาจจะเป็นเพราะถูกคู่ต่อสู้นำในช่วงท้ายของเซตที่ 3 ก็ได้ครับ
อีก5 แต้มก็จะจบเซต
แรงกดดันน่าจะรุนแรงกว่าที่ผ่านมาพอสมควรเลย 100%
เอามาเลย
เนี่ยทำไมต้องทำหน้ายู่ตลอดเลย
ตุ๋ยด้วยอ่ะมันต้องอมตุ๋ยลงนะ
ได้แล้วว่ะ
ลงเลย เลย
100%แล้วไง
สุดยอด
สำเร็จจนได้ครับเอสผู้ทุ่มสุดตัวอาซึมาเนะอาซาฮิ no touch ace
ท่ามันทำยังไงวะ
ความจริงจังคือเบอร์แรงมากนะน่ะ
คุณพี่ซามูไรเจ๋งมาก
ซามูไร
เสิร์ฟได้ละสุด
คุณพี่ซามูไร
ไอ้พวกตะลุงเออ
เชียร์เชียร์เชียร์ฝั่งตรง
เชียร์ฝั่งตรงข้าม
สุโนะไม่แน่ว่าตอนแรกอาจจะใช้พลังแค่ 80% และค่อยๆเพิ่มพลังมากขึ้น จนเต็มร้อยในช่วงท้ายของเซตสุดท้ายอย่างนั้นสินะ หิวจังเลยนะซามุ
นั่นสินะซึมุ
เอาอีกแต้ม
ชินซุเกะ
อุ้ยต้องนั่งท้ายเลยอ่ะ
รับได้สวย ลูกเสิร์ฟที่ทรงพลังกัปตันคิตะรับได้อย่างสวยงามมากครับ
ฉันเองก็ไม่รู้เลยว่าจะรับมันได้ไหม
มิยะอาซึมุจะส่งให้ใคร
แค่2ลูกก็รับได้แล้ว
ให้ทันสองสุดยอด
โคตรเก่ง
เยี่ยมเลย
cover
โอเค
รับได้สวย
อะไรกันรู้สึกดีชะมัดเลย
ตอนนี้อยู่แถวหลังนี่
ตอนนี้แหละ ไม่ว่าเมื่อไหร่ตอนนี้คือโอกาสที่ดีที่สุด
บอลประหลาดหรือเปล่า
บอลเร็วฟ้าแฟด
ไมนัสเทมโป
พลิกผัน
พลิกผันด้วยนะอุ้ย
วืดไป
นั่นแหละ
เห็นไหม
พลิกผันด้วย
สุดยอด
ตามได้สวย
ตาเท่อะ
เขามีคนรอ
มาได้ยังไงวะ
ไม่อยากแพ้
คิดว่าจะยอมแพ้เหรอ
คิดว่าจะให้จบเหรอ
งั้นลูกหน้าถ้ารับได้อีกก็ดูด้วยนะ
ฉันไม่อยากแพ้ พวกเราต้องชนะ ทำไมถึงได้คิดเรื่องไร้สาระแบบนั้นนะ ไม่ว่าจะชนะหรือแพ้ มันก็แค่ผลลัพธ์ไม่ใช่หรือไง
คอนเซปต์ของเราจะไม่เปลี่ยน
แต้มในตอนนี้
ต้องแลกหมัดให้ชนะ
การรุกแบบประสาน
ตอนที่แข่งกับชิระโทริสวะพวกนั้นไม่เล่นบอลตบแดนหลังเลย และวันนี้ก็ใช้แบบเซอร์ไพรส์แค่ครั้งเดียวเพื่อตัดเกมเสิร์ฟของอาซึมุ การเข้าไปเติมเพื่อรุกและทิ้งการรองบอลของเพื่อนร่วมทีม มันมีความหมายด้วยเหรอ
ฉันน่ะไม่ได้อยู่เพื่อปกป้องเพื่อนๆเพราะพวกเราทุกคนอยู่เพื่อทำแต้มให้กับทีม
เราหลอกหลอกบอลหลอก
ไดจี
เฮ้ย
เย้
ดูความแรง
เขาตกใจตัวเองเหมือนกันนะเนี่ย ปกติเขารับแบบเขารับได้ตลอด
เข้าแล้ว
ในที่สุดคาราซุโนะก็ไล่ตาม
ลูกเมื่อกี้ใครก็รับยาก
จนตีเสมอแล้วครับ
ติ๊กเน็ต
เย้ย
อุ้ยตกใจ
ตีบอล
นี่ดันไปเลยจบไปซะ
เอาว่ะ
เทพีแห่งชัยชนะหันไปซบคาราซุโนะแล้วครับคาราซุโนะขึ้นนำแล้ว
ตอนที่การรับของฮินาตะคุงเบรกเกมไม่ได้นั้น เห็นได้ว่าบรรยากาศตึงเครียดกันมาก แต่หลังจากการขอเวลานอกครั้งนั้น ก็ดูเหมือนว่าจะก้าวข้ามบางอย่างได้นะคาราซุโนะ
ตามมาอย่างรวดเร็ว
บ้าเลย
ไม่ปล่อยทิ้งห่างเลยครับโรงเรียนอินาริซากิ
ถ้าพูดถึงช่วงเวลาที่ชอบต่อจากการกิน ก็คือช่วงเวลา8 วินาทีนี่แหละ
เสิร์ฟแล้ว
คาวะ
คังเงยามะลูกสุดท้าย
เล็งไปที่เซตเตอร์สินะครับเนี่ย
สมุ
อ๋อจะทำแบบเมื่อกี้สินะ
ไม่หรอกบอลเร็วที่ไม่เสถียรแบบนั้น ฉันไม่คิดว่าตอนนี้จะใช้มันได้หรอก
มันไม่100%เนาะ
เจ้าพวกนี้นะทำแน่
พวกนายเองก็คิดเหมือนกันสินะ
รอ
อลัน
รอกระทั่งฝั่งเดียวกันเอง
1 คนครึ่ง
1 คนครึ่ง
ลง
ไม่ทันไรก็กลับมาขึ้นนำแล้วครับโรงเรียนอินาริซากิ
จบเลยวะเนี่ยจบ EP นี้วะเนี่ย
ไม่เลวนี่นะสามุ
ใช่ไหมล่ะ
เย้
เพราะบล็อกของคาราซุโนะโดนอาซามุฝั่งขวาดึงความสนใจไปแวบหนึ่งนะครับ
อย่างนี้นี่เองครับ
อย่างนี้ร่างกายคงเหนื่อยกันแล้ว สมองก็น่าจะล้าไม่แพ้กันนะครับ
อ๋ออยากกินครับ
อยากกินครับ
ก็คือปลาครับ
คาร์โบไฮเดรต
อ๋อ
คุณธนากะบล็อกเกอร์3 คน
ออก
ได้บล็อกออกเราได้
ตบสวย
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมทำดีมาก
ตบสวย
เอาเลย
สึคิชิมะกับฮินาตะยังเสิร์ฟได้ไม่แรงเท่าไหร่เป็นรูปแบบตำแหน่งยืนที่ถึงเสียแต้มก็ช่วยไม่ได้ แต่ว่าพองี้แหละถ้าเบรกเกมตอนนี้ได้แล้วก็
เอารัน
โอเค
แต่ให้ได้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 
เรียบร้อยหยอด
เป็นลูกหยอดที่เหนือความคาดหมายจริงๆครับ
เยี่ยมเลย
นี่เอาใหม่ลูกหน้าไม่มีเวลามาเศร้ากันนะ
พอคิตะกัปตันทีมของอินาริซากิวนขึ้นมาอยู่แถวหน้าก็ถึงเวลากินจิมะจะกลับเข้าสนามครับ
มันกระเด้งนะ
เยี่ยม หลังจากการเสิร์ฟอย่างรุนแรงก็ตบสวนได้ดีมากครับ โรงเรียนอินาริซากิถือไพ่เหนือกว่าแล้วครับ
match point แล้วว่ะ
match point แล้วนะ
ตบตัวฮิโตชิโดเลยโดเลยฮิโตชิเอาอีกนะ ใจเย็นกันก่อนเถอะ
ทำแต้มให้ได้
ตั้งใจตั้งใจ
ไม่ตลกเลยนะพยายามเข้าซี่ ถึงจะเหนื่อยแล้วมันยังไงกัน คู่ต่อสู้จะเก่งแค่ไหนก็ไม่เกี่ยว
เกลียดตาแอปเปิล
ถ้าจะบอกว่าพยายามกันอยู่
อันนี้มากเลย
ไม่สนใจหรอก พยายามกันให้มากกว่านี้แซ่
ก็คือแบบทีมที่อยู่จังหวัดเดียวกันก็เชียร์
นี่มัน บ้าชัดๆเลย รู้สึกแปลกมาก ตอนนี้ฟอร์มฉันน่าจะดีพอตัว รู้สึกเห็นบล็อกเกอร์ชัดกว่าที่ผ่านมา เพราะเรื่องนี้เหรอ สัญชาตญาณเลยบอกว่าไม่ควรทุ่มมากกว่านี้ คางเงยามะ ฉันจะทิ้งศักดิ์ศรีเพื่อขอร้อง ช่วยลดลูกที่จะส่งมาให้ฉันตบด้วยนะ
กระโดดสูงมากไม่ได้แล้วอ่ะ อ๋อ คือเขาบอกให้ลดลูกลงใช่ไหมก็คือแบบ กลัวพลาด
ไม่ครับ
ไม่ครับ
คาเวอร์ คุณธนากะ
มันฝืด มันจะก้าวไม่ออก วงแขนมันจะตีไม่ไหว
จบแล้วเหรอ
ยัง
มาแล้วครับ
คางเงยามะ
เฮ้ย เอาว่ะ under set
เล่นบอลเร็วได้อีกครับคาราซุโนะแต่โอจิโร่จะงัดลูกได้ครับจะต่อลูกได้ไหม
คงเล่นการรุกแบบดีๆไม่ได้แน่
อุ้ย
น่ากลัว
นอนละ
เซตเตอร์ระดับท็อปของทั้งสองโรงเรียนโชว์ทักษะวอลเล่ระดับสูงแบบไม่ยอมกันเลยครับ
ไม่ครับ
ตั้งแต่เซตที่2
เรายังต้องมีการรุกของคุณธนากะอยู่ครับ
นั่นนะ ไม่ได้ทำให้รู้สึกดีขึ้นเลยนะ
คางเงยามะ
ความรู้สึกของคนอื่นน่ะจะไม่เข้าใจก็ไม่แปลกหรอก นายต้องรู้จักประเมิน ทั้งสถานการณ์ตอนแข่งและสภาพของผู้เล่น
หลังแข่งจบเซตแรก ฟอร์มของคุณธนากะไม่ได้แย่ลงแน่ๆถ้าเป็นที่ผ่านมาคงใส่แบบทุ่มสุดตัวแต่ว่าตอนนี้กลับใจเย็น ตบลูกครอสได้สุดยอดมาก แต่ว่าอาวุธที่ดีที่สุดของคุณธนากะมันก็คือสิ่งนั้นจริงเหรอ
เพราะคนของพวกเราน่ะเก่งกันหมดทุกคนเลยยังไงล่ะ
ไม่สิสิ่งนั้นน่ะ ไม่ใช่สิ่งที่ฉันเป็นคนตัดสิน
หลังจากต่อลูกเพื่อเล่นการรุกที่บ้าบิน ช่วงท้ายของเกมแรลลี่ที่ยาวนาน การคืนตัวจากการรับพลาด ไม่สั้นไป ไม่ยาวไป ไม่ใกล้ไปและไม่ยาวไป ลูกเซตที่สวยงามและสูงจนสุดเสา
ไปให้ไกลกว่านี้ ไปให้สุดกว่านี้ เพิ่มทางเลือกให้สไปเกอร์
ตบตรงสินะ
หลังจากที่ใช้สุดยอดลูกตบมุมแคบถึงจะไม่เยอะ บล็อกเกอร์อีกฝ่ายต้องถูกดึงไปปิดฝั่งครอสแน่นอน อีกหนึ่งเส้นทางที่ทานากะเป็นคนเปิดให้กับพวกเรา
ไม่ได้ทำให้รู้สึกดีขึ้นเลยนะไอ้ความเชื่อใจนั่นนะฉันจะตอบรับมัน
โอ้โห
ขนาดเส้น
ตรงเส้นไปเลยสิครับ
สุดยอด ลูกตบเลียบเส้น
ไม่ธรรมดานะจ๊ะบอกเลย
ขนลุก
เป็นลูกตบตรงเลียบเส้นที่คมสุดๆ
คุณธนากะเท่เนาะ
ทำแต้มได้งามมากครับธนากะริวโนสุเกะ
เป็นลูกตรงที่สุดยอดครับจากทิศทางของตัวนึกว่าจะตบแบบครอสซะอีกนะครับเนี่ย
ขึมจังเลยคาเงยามะ
เซตได้สวย
ตบสวยมากครับ
หายไปไหน ความเป็นเด็กดีของมอนนี่มันหายไปไหน มันเกิดอะไรขึ้นในเวลาสั้นๆแบบนี้
พี่ออย
ดูหน้าทำไมหน้าเป็นแบบนี้ล่ะคะ
เฮ้ยโว้ย
ตายแล้ว
ไบโพล่าปะวะ
มากอย่าไปพูดถึงเขาลูก
แขนอยากได้อ่ะอยากได้พวงกุญแจรูปเนี้ย
เดี๋ยวไปตลาดซื้อให้
เดี๋ยวเอามะเขือม่วงมาใส่พวงกุญแจเหรอ
2 วันละเน่าแน่
ดีไม่มีตกแต่ตอนนี้ยังเป็น match point ของอินาริสกิครับถ้ารอบนี้เสิร์ฟพลาดหรือเสิร์ฟลูกง่ายเกินไปสิ่งที่รออยู่ก็คือความพ่ายแพ้ครับ
อยากกดดัน
ถึงจะรู้ว่าไม่จำเป็นต้องกันก็เถอะ แต่ว่าฉันอยากกันหลังหัวของฉันเนอะ
ไม่โดนหรอก
ถ้าลงคอหักนะ
ว่าจริงอะไรกันเนี่ยไอ้เจ้าหมอนี่
โอ้โห
อุ้ย
ไม่ได้
เอ๊ะ
ใจแข็งดุดหิน
ใจแข็งดุดหินผาว่ะ
มีสมาธิสุดยอดกลับมาตีเสมอด้วยลูกเสิร์ฟเอสครับคาเงยามะโทบิโอ
yes
ดิวแล้วอ่ะ
นี่มันเกินกว่าคำว่าน่าหงุดหงิดแล้วนะเนี่ย
มีแมวมองมองคาเงยามะนะเยอะเลย หยอดอ่ะ เปิดเบาอ่ะ
หมอนี่ ฟอร์มวันนี้
ทั้งนะถึงจะติดมุมแล้วติดมุมอีก ก็ยังจะรู้ว่าคนรับลูกคิดอะไรอยู่ เสิร์ฟลงข้างหน้าเลยครับคาเงยามะ
ฟรีบอล
เฮ้ย
เรียบร้อยนำเลย1
เอาอ่ะ
แต้ม
บอลพริบตาจากการรุกตรงกลาง ตัวจริงทำแต้มเองเลยครับ
ไม่พลาดที่จะใช้ช่องจากการที่อีกฝ่ายลนเลยนะครับเป็นบอลเร็วจากตรงกลางที่เร็วจริง
24 25แล้วอ่ะอีกคะแนนเดียวเราชนะแล้ว
คราซุโนะครับ
ทั้งรุกทั้งรับนี่แหละคือเอสล่ะ
อุ้ย
เอาคืนได้
ทำแต้มคืนอย่างไวครับกินจิมะตัวตีเสาซ้าย
ถึงทุกคนจะเหนื่อยล้าก็เต็มที แต่ก็ไม่ให้โอกาสอ่านทางเลยนะครับ เป็นการเซตลูกที่สวยงามมากทีเดียว
ถึงจะเป็นช่วงท้ายเกมแต่ก็ไม่ลนลานกันเลยแฮะ ดูเหมือนจะรู้ว่าอีกฝ่ายกำลังคิดอะไรอยู่ การเซตของอาซึมุคุงเนี้ยอัจฉริยะชัดๆ ไม่น่าจะอยู่ตำแหน่งเดียวกับหมอนั้นเลย
ลูกเสิร์ฟของคาเงยามะเองก็โหดเหมือนกันนะ อยากได้ทักษะแบบนั้นด้วยจัง
ฉันเคยถูกถามนะ ถึงจะจำไม่ได้ว่าตอนไหน ตัวเองไม่ใช่ผู้เล่นตัวจริง มีรุ่นน้องที่เป็นอัจฉริยะ เขาถามว่าฉันรู้สึกแย่ไหมที่เจอแบบนี้ เดิมทีฉันไม่ค่อยเข้าใจคำว่าอัจฉริยะเท่าไหร่ แต่ฉันก็เข้าใจในสิ่งที่คนอื่นถาม เพราะบางทีก็มีคนที่ชอบคิดว่า คนแบบพวกอัซึมุเป็นคนที่มีฝีมือเก่งกาจตั้งแต่แรกโดยไม่มีเหตุผล แต่ว่า ถ้าสิ่งที่ทำทุกวันเทียบกับของฉันคือ1 ถึง 10 พวกคนที่เหมือนกับอาซึมุคือระดับ1 ถึง 20 หรือ 10 แต่เห็นผลลัพธ์มากกว่า หรือ 10 ที่หนาแน่นกว่า และในบางครั้ง แทนที่จะทำ1 ถึง 10 แต่กลับพยายามทำตั้งแต่ A ถึง Z เพราะพวกนั้นเป็นพวกที่ชอบคิดทำอะไรที่น่าสนใจอยู่ตลอด ถึงจะมีการทำพลาด หรือถูกคนอื่นเกลียดในบางครั้ง ถูกกีดกัน รวมถึงถูกมองว่าสิ่งที่ตัวเองคิดว่าสำคัญมันเป็นสิ่งที่ไร้ค่า ถ้าเป็นสิ่งที่ต้องทำพวกเขาก็จะทำถึงเลือดกำเดาจะไหลออกมา พวกเขาก็จะวิ่งต่อไปอย่างไม่หยุดยั้ง
คำคมเยอะมากเรื่องเนี้ย
คนที่เราคิดว่าเทียบไม่ติดยังมีอยู่อีกมาก มันปกติอยู่แล้วที่จะคิดว่าผู้ต่อสู้แบบนั้นคือคนน่าทึ่ง การวิ่งอย่างบ้าบิ่นฉันก็คิดว่ามันคือพรสวรรค์ฉันไม่สนใจหรอกว่าพวกนั้นจะถูกเรียกว่าอะไร อัจฉริยะไม่ใช่คำหยาบหรอกนะ แต่ว่า ถ้าคิดว่าคนพวกนั้นเป็นผู้เล่นมีฝีมือเก่งกาจตั้งแต่แรก มันก็จะหมายความว่าเราแพ้โดยที่ยังไม่ได้แข่ง แบบนี้แหละที่เสียมารยาท
รับได้อีกแล้วครับคาราซุโนะแรลลี่ที่ยาวนานแรลลี่ที่ทุ่มสุดตัว
บ้าเอ้ยอีกแค่5 เซนก็จะถึงแล้วแท้ๆไปให้สูงกว่านี้ทีถึงหน่อยเถอะ
อุ้ยขาไปดิขางัด
ขา
ขางัดขึ้นมา
นี่ไง
เออ
เลย
เท้าครับฮินาตะโชโยผู้มี balance และ sense อันน่ากลัว
กลับมานำอีกแล้ว
ป้องกันแต้มเบรกเกมของอินาริสกิเอาไว้ได้ครับ
แม่ฮินาตะคุงเนี่ยปกติก็น่าจะเล่นบอลเก่งน่าดูเลยนะครับ
บ้าเอ้ยอย่าเพิ่งเหนื่อยตอนนี้สิ
ฉันรู้ว่านายไม่ได้มีเจตนาร้าย ขอโทษนะฉันจริงจังเอง
ครับ แต่ที่จริง การไม่มีเจตนาร้ายมันน่าจะแย่กว่าเดิมครับ
วันนี้ฉันเจ็บทั้งกายทั้งใจเลยแฮะ
แน่นแน่นเน้นเน้น
ว่าฉันบ้างสิ
ว่าเหรอทำไมอ่ะ <laughs> ลูกหน้าส่งให้อีกเนอะ
ฮินาตะนี่คือต้องคิดบวกแบบ
พูดถึง
ขนาดไหนวะ
คือแบบอันเนี้ยคาเงยามะพยายามแล้วไงมันคือแบบไม่ได้ตั้งใจทำพลาดเองอ่ะ
รู้แต่หมายถึงว่าความแบบ
มันไม่ได้มีแค่
สีหน้าแววตาใดๆของเขาอะนี่น้องจะคิดอย่างอื่นเป็นบ้างไหม
ประทับใจจริง
ก็เรื่องวอลเลย์บอลไงเป็นที่หนึ่ง
โชโยคุง
นี่ว่าจะจบ EP นี้ละ
อีก2 EP ก็ไม่จบหรอก
ก็คะแนนแค่แต้ม2แต้มนี่ก็อยู่ประมาณอีก2 EP ได้ปะ
เขาอาจจะแข่งกันถึง30ก็ได้นะ30 35 40
ก็อาจจะแบบพบกับตอนพิเศษก่อนออไม้วิ่งออกมา
เดี๋ยวเราจะมาแกล้งข้ามคิดแบบนี้ไม่ได้เลยสงสารเขาเราอะเอะอะไรเราซ้ำเขาตลอดเลยนิสัยไม่ดีนะ
ไม่ใช่ ก็แบบยกตัวอย่างให้
มากเลย
<laughs> พี่แค่ยกตัวอย่างเพื่อให้เห็นภาพเฉย
ๆนี่นะหนูพลาดครั้งเดียวนี่เขาจะเล่นเบียวยาวอย่าดูนะเดี๋ยวเขาก็พลาดอีกหลายคลิป
อิงนี่คือพี่กำลังออกรับแทนอิงอยู่ว่าไม่ให้เบิร์ดพูด
แม่
ไม่ใช่เจตนาพี่
แม่
ไม่ได้เลยไม่ได้เลยมันปลอมมันดูออก
อะไร
เจตนามันออกอ่ะนี่หนูไม่มี30 ล้านให้พี่นะ
แม่
นี่แม่ไม่ได้นี่พี่ไม่ได้มีเจตนาเลยพี่ใช้คำว่าสมมุติ
ถ้าสมมติหนูว่าหนูจะให้เงินพี่30 ล้านแต่พี่หยุดพูดตรงนี้แล้วก็ไปโจมตีพี่เบิร์ดได้ไหม
ได้ค่ะ พี่ยอมค่ะ ได้เลย แต่พี่ไม่เอาแมวนะ
แมว
อืม
<chuckles>
อืม
นี่เราคุยเรื่องอะไรกันเนี่ย
EP นี้ เออ EP นี้จะบอกว่า
<chuckles>
มันก็แข่งต่อเนาะตั้งแต่ตอน16เอ้ย17กับ18ใช่ป่ะแล้วก็ยาวมา คือลูกนี้เขาเรียกว่าอะไรแมตช์เนี้ยหวุดหวิดกันหลายลูกมากอะคือทุกคนเต็มที่มากแต่ก็เห็นเลยว่าน้องๆเหนื่อยกันมากแล้วอะ
ใช่
ตั้งแต่สึกิชิมะแล้วอะ
เหมือนใช้พลังเยอะอะ
เออตั้งแต่สึกิชิมะแล้วที่เขากระโดดแบบไม่ได้อะ
กว่าจะได้สักลูกนึงคือเหนียวกันเหลือเหนียวกันเหลือเกินหมายความว่ากว่าจะได้สักแต้มหนึ่งอ่ะมัน
อืมๆ
หนักกว่าแข่งกับอุชิวากะอีก
หืม
อืม
ใช่เพราะอันนี้มันระดับประเทศแบบจริงๆแบบ
อืม
เออ
แล้วแบบประมาณว่า ทีมเนี้ย ทีมของคู่แฝดมิยะเนี่ยคือเขาก็เป็นอันดับ2ถูกเปล่าเออแล้วประเด็นคือ นอกจากมีคู่แฝดมิยะแล้วมีกัปตันเข้ามาอีกคือแบบทุกอย่างดู perfect มากเลยทีมเนี้ยแต่ว่าทีมคาราซึโนะเขาก็แบบไม่ยอมแพ้แน่ๆแม้กระทั่งจนตอนแรกอะตอนที่ทานากะบอกว่าให้ลดจำนวนลูกลงมาหน่อยอะถือว่าแบบทานากะแบบ จะบอกว่าไงเนาะทานากะไม่เคยพูดแบบเนี้ย
อืม
เออทานากะไม่เคยแบบไม่เคยแบบเหมือนยอมแพ้อะแต่เขาคิดว่าถ้าการที่ส่งให้ลูกให้เขาน้อยลงมันจะทำให้ ทีมมีสิทธิ์ได้คะแนนมากกว่าไงเพราะเขาพลาดบ่อยในช่วงแรกๆใช่เปล่า แต่สุดท้ายคาเงยามะก็ไม่ยอมเพราะว่าเชื่อมั่นในศักยภาพของทานากะ
อืม
อืม ซึ่งสุดท้ายทานากะก็ทำได้เรียบสนามเรียบเส้นไปเลยจ้ะ เออ
ขลัง
อะตอนนี้ก็คือมันจริงๆก็ไม่ได้มีอะไรให้แบบ recap มากหรอกเพราะว่ามันก็คือการแข่งกันยาวๆอะเนาะ
อืม
ลุ้น
ที่ไม่ลุ้นอย่างเดียวว่าจะทีมไหนชนะเพราะมันก็26 25เนาะเออมันก็แบบสูสีกัน
การแข่งและคำคม
เออคำเออมาวิเคราะห์คำคมไหม <chuckles> วิเคราะห์คำคมของคุณคิตะกัน
แป๊บหนึ่งนะ คือพี่ว่าจริง ๆ ถ้าเกิดว่าเราจะทำแบบว่าเรื่องนี้เราได้คำคมมา list คำคมจากเรื่องเนี้ย พี่ว่าได้เป็นสมุดนะ ยาวมากอะ คือเยอะมากอะหลาย
จริงๆ จริงทุกตอนมีคำสอนทุกอย่าง
คน อืม
คุณอย่างเฉพาะคุณคิตะเองก็ได้มาหลายเรื่องแล้วนะ
อืม
ตอนที่แล้วนู้นก็บอกว่าอะไรนะ
เกือกม้าปีนเขาอะ
อะไรนะ ไม่ใช่ๆจะบอกว่าอะไรนะผลลัพธ์ไม่สำคัญเท่ากระบวนการ ที่คุณคิตะพูด
การกระทำสำคัญกว่าคำพูด
คนละเรื่อง
<laughs>
<laughs>
คนละเรื่อง เออแล้วก็อันนี้ก็มาบอกว่าจริงๆแล้วถ้ามองว่าเป็นอัจฉริยะมันก็เหมือนกับเป็นการแบบก็มองได้มันไม่ใช่คำหยาบแต่ว่าอย่าคิดว่าพวกเขาไม่ได้พยายามเพราะว่ากว่าจะเป็นเขาพวกเขาในทุกวันเนี้ยเขาก็ต้องผ่านกระบวนการมาเหมือนๆกับทุกคนนั่นแหละอาจจะมากกว่าด้วยซ้ำหรือ
อืม
อาจจะเท่ากันแต่ว่าเขาอาจจะได้ผลลัพธ์มากกว่าแต่ไม่ได้หมายความว่าเขาไม่ได้พยายามเลยเอออย่าไปคิดว่าคนพวกนี้ไม่ได้ทำไม่ได้พยายามเพราะมันจะถือว่าเป็นการไม่ให้เกียรติ
อืม ใช
เออก็จริงก็จริงเพราะว่าอย่างคุณคู่แฝดมิยะอะกว่าเขาจะเก่งขนาดนี้ได้เขาก็ต้องฝึกซ้อม
่
มามากมากกว่าคนอื่นด้วยเออคาเงยามะกับฮินาตะก็เหมือนกันก็ฝึกมาเยอะมากเหมือนที่เราเคยเห็นในแบบใน
ซิงก์กันกว่าจะแบบ
ก่อน
กว่าจะประสบความสำเร็จขนาดเนี้ย
เออ
คือเขาใช้เวลาเนาะ ใช้เวลามาแบบ ใช้เวลาแล้วก็ใช้ความทุ่มเทมาเยอะมาก
ใช่ เพราะฉะนั้นคำว่าอัจฉริยะมันก็ต้องควบคู่มากับการความพยายามเหมือนกัน เออ ข้อคิดดีเจ็บทั้งกายทั้งใจไปเลย
<chuckles>
<laughs>
<laughs> ทีนี้ก็เดี๋ยว อ๋อ มีอันนึงที่ไม่พูดถึงไม่ได้กับคุณอาซาฮีที่เขาแบบเสิร์ฟลูกแบบ 100% ได้แล้ว แล้วแบบลูกคมมาก ลูกบี้เลยอะ
ลูกบี้
หนูอยากจะเห็นแบบ
ลูกบี้ไม่เท่าไรตอนเสิร์ฟเนี่ย
หน้าบี้ด้วยอะ
หน้าบูมากเลย
พยายามเต็มที่ไงแบบแรงมันเยอะมากเลย
ต้องเค้นพลังไง
อืม ถักทั้งตัว
ไม่เป็นไรแต่ถึงยังไงอะก็อยู่ในใจเสมอไม่ว่าหน้าจะบูบี้ขนาดไหนก็ยังรักนะ
<chuckles> เออนั่นแหละ
<laughs> เป็นไรเบิร์ดขาอะไร
ก็เดี๋ยวได้
หืม
ขาอะไร
แถบตาตายแห้ง
<laughs>
<chuckles> อ่ะโอเคประมาณนี้ดีกว่าทุกคนเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องไปดูอีก2 EP เนาะสำหรับHaikyuu นะคะ อ่ะ ใจหายอีกแล้วไม่เป็นไรเรายังอยู่อีก2 EP ตอน EP สุดท้ายเราค่อยมาล่ำลากัน โอเคประมาณนี้ค่ะทุกคนก็สำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด
<chuckles>
Subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะที่สำคัญที่สุดเลยอย่าลืมกด
กระดิ่
กระดิ่
กริง
ง
ง
รับชม Haikyuu ได้ทุกซีซั่นผ่านป๊อปนะคะภาคไทยนะคะแล้วก็มี True ID มีใน Netflix นะคะก็ถ้าสมมติอยากจะดูก็กดตาม description ไว้ได้เลยแล้วสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบคลิป โอ้ยชอบพูดไปแล้ว ก็สำหรับคลิปนี้พวกเราลาไปก่อน
ชอบแล้วชอบอีก
ดีกว่าค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บาย